สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาเรียนศิลปะกับครูเตยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเตยจะมาสอนเรื่องจังหวะและตำแหน่งในงานทัศนศิลป์ เคยได้ยินเรื่องจังหวะในงานศิลปะไหมเอ่ย หลายๆคนคงเคยได้ยินคำว่าจังหวะมาจากวิชาดนตรีใช่ไหมคะแต่ว่าในวิชาศิลปะเนี่ยก็มีจังหวะเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจังหวะในงานศิลปะเนี่ยจะเป็นอย่างไร จังหวะหมายถึงระยะความชิด ความห่าง ความใกล้ ความไกลของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว หรือว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ในงานทัศนศิลป์นั่นเอง ทีนี้นักเรียนลองมองไปรอบๆห้องสิว่ามีการจัดจังหวะแบบไหนบ้าง เช่น การวางของให้ชิดกัน ใกล้กัน หรือว่าห่างไกลกัน แบบนี้ก็เรียกว่าจังหวะได้เหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีจังหวะแบบไหนบ้างในงานทัศนศิลป์
1. จังหวะแบบเหมือนกันหรือซ้ำกัน หมายถึงการจัดช่วงจังหวะของสิ่งที่มีลักษณะเดียวกัน ต่อเนื่องกัน และมีระยะห่างเท่าๆกัน ทำให้ดูมีระเบียบ แบ่งออกเป็น2ลักษณะค่ะ 1.1 จังหวะแบบเท่าๆกัน เป็นการจัดภาพให้มีระยะเท่าๆกัน ซ้ำๆกัน และประสานต่อเนื่องไปในทิศทางเดียวกัน เหมือนในภาพนะคะ เช่นภาพนี้ค่ะ ที่ครูเตยวาดแจกันดอกไม้ที่มีลักษณะเหมือนกัน มีขนาดเท่าๆกัน จัดเรียงกันให้เป็นระเบียบซ้ำๆกันแบบนี้ค่ะ
เรามาดูตัวอย่างภาพของจังหวะซ้ำกันแบบเท่าๆกันนะคะ จะสังเกตได้จากรูปร่างรูปทรงของทั้ง3ภาพนี้นะคะ ที่มีลักษณะเท่าๆกัน คล้ายๆกัน สีมีความใกล้เคียงกัน ถูกจัดวางในลักษณะที่เป็นระเบียบเรียงกันไปแบบนี้นะคะ
ที่ครูเตยบอกว่าจังหวะแบบเหมือนกันหรือซ้ำกันเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น2ลักษณะใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูลักษณะที่2กัน ลักษณะที่2ก็คือจังหวะแบบไม่เท่ากัน จังหวะแบบไม่เท่ากันแต่ว่ายังซ้ำกันอยู่นะคะ ยังใช้รูปร่างรูปทรงแบบซ้ำๆกันอยู่ จังหวะแบบนี้เนี่ยเป็นการจัดจังหวะให้มีการสลับหรือว่าสับหว่าง โดยให้มีเส้นรูปร่างรูปทรง มีความหนาความบางไม่เท่ากัน และสีให้น้ำหนักอ่อนแก่ไม่เท่ากัน แต่มีความสัมพันธ์กัน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกต่างๆ เช่น ตื่นเต้น ร่าเริง ขัดแย้ง ก้าวหน้า ไม่หยุดนิ่ง เป็นต้นค่ะ เช่นภาพที่ครูเตวาดนะคะ เป็นการใช้จังหวะแบบซ้ำกันแต่ว่าไม่เท่ากัน ก็คือการใช้รูปร่างรูปทรงที่ยังเป็นรูปร่างรูปทรงเดียวกันอยู่ แต่ว่าไม่เท่ากัน ก็คือมีขนาดไม่เท่ากัน เล็กๆใหญ่ๆ แต่ว่ายังเรียงในทิศทางเดียวกัน ก็คือเรียงกันเป็นระเบียบแบบนี้นั่นเอง มาดูตัวอย่างภาพของจังหวะซ้ำกันแต่ว่าไม่เท่ากันนะคะ เช่นทั้ง3ภาพนี้ค่ะ ที่มีรูปร่างรูปทรงคล้ายๆกันเหมือนๆกัน สีคล้ายๆกันเหมือนๆกัน แต่ว่ามีการจัดวางแบบไม่เท่ากัน ก็คือมีขนาดเล็กๆใหญ่ๆนะคะ แบบนี้นั่นเอง ต่อไปค่ะ เป็นการจัดจังหวะแบบสลับไปมา หมายถึงการจัดช่วงจังหวะของสิ่งที่มีลักษณะต่างกัน มาวางสลับกันอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดความน่าสนใจเพิ่มขึ้นค่ะ เช่นภาพที่เป็นรูปทรงเรขาคณิตนี้นะคะ ที่มีทั้งวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมในภาพเดียวกันนะคะ ถูกจัดวางสลับไปมาเล็กๆใหญ่ๆแบบนี้นั่นเอง แล้วมาดูภาพที่ครูเตยวาดนะคะ เป็นการจัดจังหวะแบบสลับไปมาเหมือนกัน เช่นการจัดให้รถเนี่ยมีลักษณะที่ต่างๆกัน เช่นมีรถเก๋ง รถตู้ รถบรรทุกนะคะ วิ่งสวนกันแบบนี้ จัดว่าเป็นจังหวะแบบสลับไปมาเหมือนกันค่ะ มาดูตัวอย่างภาพที่มีการจัดจังหวะแบบสลับไปมากันค่ะ ภาพ3ภาพนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่ามีการจัดแบบสลับไปมา เช่นการจัดสีให้มีการสลับไปสลับมา รูปร่างรูปทรงต่างๆนะคะ มีการสลับกันไปมาแบบนี้ค่ะ 3. จังหวะแบบไหลลื่น หมายถึงการจัดช่วงจังหวะให้ได้ความรู้สึกต่อเนื่อง เชื่อมโยง ทำให้เกิดความรู้สึกว่ามีการเคลื่อนไหว อย่างเช่นภาพที่ครูเตวาดนะคะ ภาพของคลื่น หรือว่าภาพของเนินเขาที่มีรถวิ่งอยู่นะคะ สังเกตได้จากเส้นโค้งที่อยู่ในภาพ เส้นโค้งเนี่ยจะทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันลื่นไหล หรือว่าการจัดรูปร่างรูปทรงใดๆก็ตาม ให้เกิดความรู้สึกว่ามันเชื่อมโยงเป็นเส้นโค้งแบบในภาพนะคะ มาดูตัวอย่างของภาพที่มีจังหวะแบบไหลลื่นกันค่ะ สังเกตง่ายๆก็จะมีเส้นโค้งที่อยู่ในภาพนะคะ ดังเช่น3ภาพนี้เลย ต่อไปค่ะ จังหวะแบบลดหลั่น หมายถึงการจัดช่วงจังหวะของวัตถุที่เรียงต่อกัน โดยเรียงจากเล็กไปใหญ่หรือว่าใหญ่ไปเล็ก จากสีอ่อนไปสีแก่ หรือว่าจากผิวเรียบไปหยาบ หรือแบบอื่นๆที่ทำให้รู้สึกว่าระยะและปริมาณเนี่ยมีการเพิ่มหรือว่าน้อยลงนะคะ เช่นภาพของบันไดนะคะ ที่มีการเรียงจากสูงไปต่ำหรือว่าต่ำไปสูงนั่นเอง หรือว่าภาพของขวดน้ำนะคะ ที่มีการเรียงจากใหญ่ไปเล็กนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างภาพที่มีการจัดจังหวะแบบลดหลั่นกันค่ะ ทั้ง3ภาพนี้นะคะ มีการจัดจังหวะแบบลดหลั่น คือเรียงจากใหญ่ไปเล็ก เรียงจากสีเข้มไปสีอ่อน หรือว่าสีอ่อนมาสีเข้มนะคะ ทำให้ภาพเนี่ยเกิดระยะขึ้นได้อีกด้วยค่ะ มาทบทวนกันค่ะว่าจังหวะและตำแหน่งในงานทัศนศิลป์มีกี่ประเภท 1. จังหวะแบบเหมือนกันหรือซ้ำกัน แบ่งออกเป็น2ลักษณะคือ จังหวะซ้ำกันแบบเท่าๆกัน และจังหวะซ้ำกันแบบไม่เท่ากัน 2. จังหวะแบบสลับไปมา 3. จังหวะแบบไหลลื่น 4. จังหวะแบบลดหลั่น
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนเรื่องจังหวะในงานศิลปะในวันนี้ ศิลปะก็มีจังหวะได้เหมือนกันใช่ไหมคะไหนหนูลองมองรอบๆตัวเองสิว่ามีจังหวะแบบไหนเกิดขึ้นบ้าง คงจะมีหลายๆจังหวะเลยใช่ไหมคะ ในงานศิลปะก็เหมือนกันค่ะ งานศิลปะเนี่ยใน1ชิ้นเนี่ยอาจจะมีจังหวะเกิดขึ้นได้มากกว่า1จังหวะ ทีนี้หนูลองดูใบงานที่ครูเตยให้ไปนะคะ ใบงานในสัปดาห์แรกให้หนูเขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ให้ชัดเจนนะคะ จากนั้นวาดภาพโดยใช้จังหวะอย่างน้อย1จังหวะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วย จากนั้นเนี่ยหนูก็เขียนข้างล่างบรรยายว่าหนูใช้จังหวะอะไรในการวาดภาพนี้นะคะ อาจจะมีได้มากกว่า1ที่ครูเตยบอกไปแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเขียนความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากผลงานนี้ด้วย ว่าหนูชื่นชอบมันไหม หรือว่าไม่ชอบ หรือว่าดีขึ้นจากเมื่อก่อน หรือว่าแย่ลง หรือว่ายังไงก็เขียนมาด้วยนะคะ วันนี้ครูเตยขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ